สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเมื่อเช้าครูแว่นพาไปติดตาม เป็ดที่เราทำคลอดเมื่อวานแล้ว เดี๋ยววันนี้ ครูแว่นก็จะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังตามสัญญานะคะ ไหนๆเราก็เรียนรู้เรื่องเป็ดกันแล้ว เราก็มาฟังนิทานเรื่อง ลูกเป็ดขี้เหร่กันนะคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว ตั้งใจฟังเลยนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ บ้านในชนบทหลังหนึ่ง ซึ่งรายล้อมไปด้วยป่าไม้เขียวชอุ่ม แม่เป็ดตัวหนึ่งกำลังกกไข่ของตัวเองอยู่ในป่าริมแม่น้ำ ท่ามกลางหมู่ไม้ก็ยังมีทะเลสาบลึกน้ำใสสะอาดอยู่ แม่เป็ดตัวน้อยกำลังรอให้ลูกเป็ดฟักออกมาอยากจากไข่อย่างใจจดใจจ่อ แม่เป็ดไม่สามารถทิ้งไข่ไปได้เลยแม้แต่เพียงชั่วครู่ มันไม่สามารถว่ายน้ำไปกับเป็ดตัวอื่นได้ หรือวิ่งไปโน่นมานี่อย่างเป็ดตัวอื่นได้ แต่ก็โชคดีที่บางครั้งเป็ดตัวอื่นๆก็จะหยุดพักและแวะมาคุยกับมันบ้าง ขณะนี้เป็นเวลาหลายวันแล้วที่แม่เป็ดทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากนอนกกไข่ แม่เป็ดเริ่มรู้สึกเบื่อ ในที่สุดไข่ก็เริ่มฟักออกมาทีละฟอง ปิ๊บปิ๊บ เสียงลูกเป็ดร้อง ลูกเป็ดทั้งหมดเริ่มโผล่หัวออกมา พวกมันออกจากเปลือกไข่อย่างรวดเร็ว และเริ่มวิ่งบนพื้นหญ้าด้านหลังแม่เป็ดของพวกมันอย่างมีความสุข แม่เป็ดนับจำนวนลูกๆจึงได้รู้ว่าไข่ฟองใหญ่ที่สุดยังไม่ฟักออกมาเลย ดังนั้นมันจึงกกไข่ต่อไป จนกระทั่งเปลือกไข่กระเทาะออก ปิ๊บปิ๊บ ลูกเป็ดร้องขณะออกมาจากเปลือก มันตัวใหญ่มาก และไม่เหมือนลูกเป็ดตัวอื่น แม่เป็ดคิดว่ามันดูไม่เหมือนพี่น้องตัวน้อยที่แสนน่ารักของมันเอาซะเลย เมื่อเป็ดตัวอื่นๆที่อยู่ที่นั่นเห็นมัน พวกมันก็พากันประหลาดใจเหมือนแม่เป็ด และบอกว่ามันไม่ใช่เป็ดเหมือนตัวอื่นๆ แต่เป็นลูกนกยูงเพราะมีหน้าตาน่าเกลียด และก็มีขนสีดำ อีกไม่ช้าเราก็จะได้รู้ แม่เป็ดพูดอย่างเศร้าๆ ตอนนี้ได้เวลาพาลูกเป็ดไปเล่นน้ำแล้ว และนี่ก็เป็นครั้งแรกของลูกเป็ดที่จะได้ว่ายน้ำ แม่เป็ดกระโดดลงน้ำ ลูกเป็ดทั้งหมดต่างก็เลียนแบบแม่เป็ด แม้แต่ลูกเป็ดขี้เหร่ตัวสีเทาก็ทำตาม เขาไม่ใช่นกยูง เขาว่ายน้ำเก่งมาก แม่เป็ดพูดด้วยความยินดี ดูเขาขยับเท้าเล็กๆใต้น้ำสิ กาบกาบ ตามแม่มาสิจ๊ะลูกๆ แม่จะพาไปดูทุกซอกทุกมุมของบ้าน ไปจนถึงลานเลี้ยงเป็ดเลย แม่เป็ดประกาศ อย่าหยุดมอง อย่าเหยียบกัน ลูกเป็ดที่ได้รับการศึกษาที่ดี จะเดินด้วยเท้าได้ตรงเหมือนพ่อกับแม่ไงจ๊ะ ทีนี้เอียงคอนิดนึง แล้วพูดว่า กาบ กาบ พวกลูกเป็ดเดินไปทั่วลานเลี้ยงเป็ด แม้ว่าเป็ดน้อยจะพยายามทำตามที่แม่บอก แต่เป็ดตัวอื่นๆก็ยังหัวเราะเยาะมัน เฮ้ เป็ดตัวนั้นทำไมมันตลกอย่างนั้นล่ะ เราไม่ชอบมันเลย แม้แต่แม่เป็ดเฒ่าผู้ฉลาดเฉลียวก็ยังบอกว่า ลูกเป็ดสีเทาเป็นเป็ดที่มีหน้าตาไม่ชวนมองที่สุดเท่าที่เคยพบมาในชีวิต แม่เป็ดกล่าวว่าเขาอาจจะมีหน้าตาไม่งดงาม แต่เขากล้าหาญและว่ายน้ำได้ดีเท่าลูกเป็ดตัวอื่น บางทีอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ แม่เป็ดพูดขณะสางขนสีเทาที่คอลูกเป็ด ฉันกับลูกๆอยากจะอยู่พักผ่อนที่ลานแล้ว แม่เป็ดบอก ทำตามสบายเลยจ้า แม่เป็ดเฒ่าตอบ แต่ลูกเป็ดที่น่าสงสาร มีหน้าตาน่าเกลียดมาก มันถูกจับและผลักไปรอบๆ ทั้งเป็ดและไก่ต่างไม่ยอมหยุดก่อกวนมัน เขาตัวใหญ่เกินไป พวกมันบอก เป็ดน้อยที่น่าสงสารไม่รู้จะหลบไปที่ไหนดี เพื่อที่พวกนั้นจะปล่อยให้ลูกเป็ดอยู่อย่างสงบและหยุดแกล้งมัน สถานการณ์เลวร้ายลงทุกวันจนกระทั่งลูกเป็ดน้อยตัดสินใจที่จะจากไป มันทำใจกล้าว่ายข้ามแม่น้ำไป โชคร้ายเหลือเกิน เป็ดหน้าตาน่าเกลียดอย่างฉันจะเป็นยังไงต่อไปนะ ลูกเป็ดคิดพลางเดินไปเรื่อยๆ ลูกเป็ดมาถึงทะเลสาบที่มีเป็ดป้าอาศัยอยู่ในตอนค่ำมันเหนื่อยมาก จึงคิดว่าจะพักอยู่ที่นั่นจนกว่าเป็ดตัวอื่นจะมาพบ แล้วไล่มันออกไป แต่เป็ดพวกนั้นไม่สนใจมันเลย สองสามวันต่อมา พวกนักล่าเป็ดพากันออกล่าสัตว์ ลูกเป็ดกลัวมาก แต่ด้วยความฉลาด มันซ่อนตัวอยู่ในกอต้นอ้อ จึงไม่มีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับมัน เมื่อทะเลสาบกลับสู่ความสงบอีกครั้ง ลูกเป็ดก็จากไปโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ด้วยการบินผ่านป่าและทุ่งหญ้าหลายแห่ง ในที่สุด มันก็ไปถึงบ้านที่กึ่งร้างแห่งหนึ่ง บ้านหลังนี้มีหญิงชราอาศัยอยู่กับแมวและไก่อย่างละหนึ่งตัว หญิงชราเลี้ยงลูกเป็ดไว้ เพราะคิดว่ามันจะออกไข่ให้ แต่เวลาผ่านไปหลายวัน มันก็ยังไม่ออกไข่เลยแม้แต่ฟองเดียว ไก่กับแมวปฏิบัติต่อมันเหมือนมันเป็นเป็ดโง่ ลูกเป็ดไม่มีความสุขกับการอาศัยอยู่ที่นั่น จึงตัดสินใจจากไป เมื่อสายลมแห่งฤดูใบไม้ร่วงพัดผ่าน หิมะแห่งฤดูหนาวก็ตามมา เป็ดน้อยรู้สึกไม่สบายใจที่ไม่สามารถหาที่พักพิงได้ เมื่อฤดูฤดูใบไม้ผลิมาถึง เป็ดน้อยกางปีกของมันออกและพบว่า เสียงกางปีกดังกว่าที่เคย และมันก็บินได้เร็วกว่าเดิมมาก ที่ทะเลสาบมันได้พบกับหงส์สง่างามจำนวนหนึ่ง ซึ่งร้องทักทายและสัมผัสมันด้วยจะงอยปากอย่างเอ็นดู เมื่อเห็นเงาตัวเองในน้ำ มันก็รู้ตัวว่าคอของมันยาวขึ้น ส่วนขนกลายเป็นสีขาว มันเป็นหงส์เหมือนพวกนั้น มันเริ่มออกบินไปยังลานเลี้ยงเป็ดที่จากมา เมื่อไปถึง เป็ดทุกตัวได้เห็นว่ามันงดงามกว่าเป็ดตัวอื่นๆ ที่เคยขับไล่มัน แต่มันก็ไม่ได้ใส่ใจ สิ่งที่สำคัญในเวลานี้คือมันมีความสุข และไม่มีใครอยากจะขับไล่มันออกไปอีกแล้ว เป็ดไก่ในลานกว้างเข้าใจว่าเราไม่สามารถไล่ใครออกไปได้เพียงเพราะว่าเขาไม่เหมือนคนอื่น เพราะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือจิตใจที่ดีงาม ค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ นิทานลูกเป็ดขี้เหร่ของครูแว่น ลูกเป็ดขี้เหร่ตัวเล็กๆสีดำๆ โตขึ้นมาเป็นอะไรคะ เป็นหงส์ใช่ไหมคะ อ่า เราอย่าตัดสินคนแต่ภายนอกนะคะเด็กๆ เราต้องดูที่จิตใจของเขาด้วย แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย